บทสาธยายเรื่อง กรรมบถ10แผนที่ชีวิตสู่ความสุขและความเสื่อม ตอนที่3วจีกรรมสายมืด อานุภาพแห่งวาจาที่นำพาสู่หายนะ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางในตอนที่แล้ว เราได้สำรวจเส้นทางสายมืดที่แสดงออกทางกายไปแล้ว ในวันนี้เราจะเดินทางลึกเข้ามาอีกขั้นหนึ่ง สู่ดินแดนที่ดูเหมือนจะไม่มีตัวตน แต่กลับมีอานุภาพทำลายล้างที่รุนแรงและกว้างไกลอย่างน่าสะพรึงกลัว นั่นคือเส้นทางแห่ง วจีทุจริต หรืออกุศลกรรมบทที่แสดงออกผ่านทางวาจา4ประการ เราจะมาพิจารณากันว่าทำไมคำพูดที่ล่องลอยไปในอากาศ จึงถูกจัดว่าเป็นทางสู่ความเสื่อมได้ มันบ่อนทำลายอะไรในโลกและในใจของเรา เส้นทางสายมืดเส้นทางแรกแห่งวาจาคือมุสาวาท การพูดเท็จ การพูดเท็จไม่ใช่เป็นเพียงการกล่าวคำที่ไม่จริง แต่รากที่ลึกกว่านั้นคือการทำลายสมบัติอันล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ นั่นคือสัจจะหรือความจริง เมื่อสัจจะถูกทำลาย ความน่าเชื่อถือก็หมดสิ้นไป ผู้ที่พูดเท็จเป็นอาจินย่อมไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครให้ความไว้วางใจ และที่สำคัญ การโกหกยังเป็นการบ่อนทำลายปัญญาของตนเอง เพราะเมื่อเราโกหกบ่อยๆ แม้แต่ตัวเราเองก็จะเริ่มสับสน ระหว่างความจริงกับความเท็จ สังคมที่เต็มไปด้วยมุสาวาทย่อมเป็นสังคมที่หาความจริงไม่ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทางสายนี้จึงเป็นทางสู่หายนะ เส้นทางสายมืดเส้นทางที่สองคือ ปิสุนวาจา การพูดส่อเสียด วาจาส่อเสียดคือการนำความข้างนี้ไปบอกข้างนั้น เพื่อหวังให้คนสองฝ่ายแตกร้าวกัน นี่คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในการทำลาย ความสามัคคี คนที่ชอบพูดส่อเสียดอาจจะรู้สึกสนุกหรือสะใจในตอนแรก แต่ผลที่ตามมาคือ เขาจะกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว ไม่มีมิตรแท้ เพราะไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมกับคนที่พร้อมจะนำเรื่องของเราไปพูดให้เสียหายได้ทุกเมื่อ จิตใจของผู้พูดส่อเสียดเองก็จะเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา และคิดร้าย นี่คือการใช้คำพูดเพื่อเป็นยาพิษทำลายความสัมพันธ์ วจีทุจริตเส้นทางที่3คือผรุสวาจา การพูดคำหยาบ คำหยาบในที่นี้หมายรวมถึงคำด่าทอ คำประชดประชัน คำที่ทิ่มแทงใจให้เจ็บช้ำ การพูดคำหยาบคือการแสดงออกซึ่งโทสะหรือความโกรธที่อยู่ภายในใจ มันคือการใช้คำพูดเป็นหอกดาบพุ่งเข้าไปทำร้ายจิตใจของผู้ฟังโดยตรง บาดแผลทางกายอาจรักษาให้หายได้ แต่บาดแผลทางใจที่เกิดจากคำพูดนั้นอาจฝังลึกไปตลอดชีวิต ผู้ที่ชอบพูดคำหยาบย่อมสร้างศัตรูได้ง่าย และเป็นที่รังเกียจของคนรอบข้าง เส้นทางสายมืดเส้นทางสุดท้ายคือ สัมพัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ คำพูดเพ้อเจ้อคือคำพูดที่เหลวไหล ไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ ไม่ถูกกาลเทศะ แม้จะดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยเท่ากับ3ข้อแรก แต่สิ่งที่มันทำลายลงไปอย่างเงียบๆคือ คุณค่าของเวลาและปัญญา ทั้งของผู้พูดและผู้ฟัง ผู้ที่พูดเพ้อเจ้ออยู่เสมอ จะกลายเป็นคนไม่มีแก่นสาร ไม่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญ การพูดเพ้อเจ้อทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่สงบ ไม่สามารถเจริญปัญญาขั้นสูงขึ้นไปได้ วจีทุจริตทั้ง4ประการนี้ คือการใช้วาจาอันเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ประเสริฐ ไปในทางที่ผิดอย่างน่าเสียดาย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้คือ 1. วจีทุจริตคือการบ่อนทำลายรากฐานสำคัญ4ประการคือ สัจจะ สามัคคี ไมตรี และปัญญา การโกหกทำลายสัจจะ การส่อเสียดทำลายสามัคคี การพูดคำหยาบทำลายไมตรี และการพูดเพ้อเจ้อทำลายปัญญา จะเห็นได้ว่ารากฐานสำคัญของสังคมที่ดีงามล้วน ถูกบ่อนทำลายลงได้ด้วยวาจาที่ไม่ดีทั้งสิ้น 2. วาจาสามารถสร้างศัตรูได้เร็วกว่าอาวุธ ดาบที่ฟันลงไปสร้างศัตรูได้ทีละคน แต่คำพูดที่ไม่ดี โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน สามารถกระจายไปได้อย่างรวดเร็วและกว้างไกล สร้างศัตรูได้มากมายโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นการสำรวมวาจาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ก่อนจะพูดทุกครั้งจึงควรพิจารณาให้ดีว่าคำพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่ มีประโยชน์หรือไม่ และถูกกาลเทศะหรือไม่ บัดนี้เราได้เห็นแล้วว่า ทางสายมืดที่แสดงออกทางวาจานั้นมีอานุภาพทำลายล้างที่น่ากลัวเพียงใด ในตอนต่อไปเราจะเดินทางสู่ใจกลางของความมืด เราจะไปสำรวจต้นตอและผู้บงการที่แท้จริงของทุจริตทั้งทางกายและทางวาจา นั่นคืออกุศลกรรมบททางใจ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร